สวัสดีครับผม วันนี้ตรงกับวันที่ 15 ตุลาคม 2024 นะครับเนี่ย ขณะนี้เวลา 8โมง50 นาทีนะครับผม ก็แอดมินกำเนิดคลิปนี้ขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็ต้อง ขออนุญาตเข้าพื้นที่ฟุตบอลเกาโชเซเรียอาของฟุตบอลอิตาลีนัดที่ 8 นิดหนึ่งนะครับผมหรือของฤดูกาล 2024-25 ก็คือไม่ได้อัพของฟุตบอลอิตาลีมาประมาณ 3 แมตช์นะครับผมก็มาอัปเดตกันน้อยนึงนะครับ แต่ก็ไม่ลงบ่อยหรอกครับก็ หลักๆก็จะเป็นพรีเมียร์ลีกไทยลีกอะไรประมาณนี้ส่วนมากแล้วก็บอลทัวร์นาเมนต์ที่เกี่ยวกับประเทศไทยทีมชาติไทยเรานะครับ ไม่ว่าฟุตซอลฟุตบอลอะไรก็ดีนะครับ ฟุตบอลเกาโชเซเรียอาเนี่ยก็จะลงอยู่แล้วฮะแต่ว่าลงเป็น period period ไปเนาะ นัดนี้เนี่ยเป็นนัดที่ 8 นะครับ นัดที่ 8 ของ 38 นัด ของฤดูกาล 24-25 แล้วเรามาอัปเดตตารางก่อนว่าไปถึงไหนแล้ว นาโปลีนะครับแข่ง 7 ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับมี 16 แต้มนะครับ ตามด้วยที่ 2 นะครับอินเตอร์มิลานนะครับแข่ง 7 ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับมีอยู่ 14 แต้มนะตามหลัง นาโปลีอยู่ อันดับที่ 3 ครับ ยูเวนตุสนะครับยูเว่นะครับแข่ง 7 ชนะ 3 เสมอ 4 ยังไม่แพ้นะครับมีอยู่ 13 แต้มนะครับ เท่ากับลาซิโอเลยครับ13 แต้มเช่นกัน แข่ง 7 ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 มีอยู่ 13 แต้มนะครับลำดับที่ 4 คือลาซิโอนะครับ ลำดับที่ 5 นะครับอูดิเนเซ่นะครับ แข่ง 7 ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับมีอยู่ 13 แต้มเท่ากับ ลาซิโอและยูเว่เลยนะครับ อันดับที่ 6 นะครับ AC มิลานนะครับแข่ง 7 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 2 มีอยู่ 11 แต้มนะครับ อันดับที่ 7 คือโตริโนนะครับแข่ง 7 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับมีอยู่ 11 แต้มนะครับ ตามด้วยอตาลันตานะครับแข่ง 7 ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 3 มีอยู่ 10 แต้มนะครับ อันดับที่ 9 ครับคือโรม่านะครับ แข่ง 7 ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 1 มีอยู่ 10 แต้มเท่ากับอตาลันตานะครับ อันดับที่ 10 นะครับเอมโปลีนะครับ แข่ง 7 ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 1 นะครับมีอยู่ 10 แต้มนะครับ อันดับที่ 11 ฟิออเรนติน่านะครับแข่ง 7 ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 1 มีอยู่ 10 แต้มนะครับ อันดับที่ 12 เวโรนานะครับแข่ง 7 ชนะ 3 แพ้ 4 นะครับมีอยู่ 9 แต้มนะครับตามด้วยโบโลญญานะครับอันดับที่ 13 แข่ง 7 ชนะ 1 เสมอ 5 แพ้ 1 นะครับมีอยู่ 8 แต้ม โคโมเช่นกันนะครับมี 8 แต้ม แข่ง 7 ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 3 นะครับเท่ากับโบโลญญาเลยอันดับที่ 14 นะครับโคโม อันดับที่ 15 คือปาม่านะครับแข่ง 7 ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 3 มี 6 แต้มนะครับ อันดับที่ 16 คือกายารีนะครับ แข่ง 7 ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 3 นะครับมีอยู่ 6 แต้มนะครับ ตามด้วยเลชเช่นะครับแข่ง 7 ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 4 นะครับมีอยู่ 5 แต้มนะครับตามด้วยเจนัวนะครับอันดับที่ 18 แข่ง 7 ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 4 นะครับมีอยู่ 5 แต้มนะครับ ส่วนอันดับที่19 และ 20 นะครับเป็นมอนซ่านะครับมีอยู่ 4 แต้มเท่ากับเวเนเซียนะครับ โดยมอนซ่าเนี่ยแข่ง 7 เสมอ 4 นะครับแพ้ 3 มีอยู่ 4 แต้มส่วนเวเนเซียแข่ง 7 ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 5 นะครับมีอยู่ 4 แต้มอยู่บ๊วยตารางอยู่นะครับนี่คือตารางอัปเดตถึงนัดที่ 7 นะครับนัดที่ 8 เนี่ยจะ คิกออฟกันวันเสาร์จนถึงวันอังคารตี 1นะครับก็คือขึ้นต่อวันจันทร์นะครับเราก็จะคิกออฟกันเลยไปขึ้นต่อวันอังคารนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าใครเจอใครบ้างนะครับสักครู่ครับ สำหรับตารางการแข่งขันนะครับฟุตบอลเกาโชเซเรียอา <coughs> ของอิตาลี <coughs> นัดที่ 8 ของ 38 นัดฤดูกาล 24-25 นะครับ ก็คู่แรกนะครับ ตรงกับวันศุกร์ที่ 20 ตุลาคมนะครับเวลา 23.30 5 ทุ่มครึ่งนะครับ กายาลีต้อนรับการมาเยือนของเอมโปลีนะครับ คู่ที่ 2 ก็เวโรนานะครับต้อนรับการมาเยือนของโตริโนนะครับข้ามไปตี 1:45 นะครับขึ้นต่อวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคมนะครับ คู่ที่ 3 เวเนเซียนะครับต้อนรับการมาเยือนของเจนัวนะครับเวลาปกติละ 20 นาฬิกา 2 ทุ่มตรงนะครับวันเสาร์ที่ 21 ตามด้วยยูเว่นะครับยูเวนตุสนะครับต้อนรับการมาเยือนของนาโปลีโอคู่ใหญ่นะครับเนี่ยแอดมินถือว่าคู่ใหญ่เลย 5 ทุ่มตรงของวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคมนะครับ ข้าม ต่อไปนะครับเป็นวันที่ 22 นะครับของเดือนตุลาคมเนี่ยฮะก็คือขึ้นต่อเวลาตี 1:45 นะครับเลชเช่นะครับต้อนรับการมาเยือนของปาม่านะครับ คู่ต่อไปนะครับ อันนี้จะเตะตามในเวลาก็จะ สว่างสว่างหน่อยฟิออเรนติน่านะครับต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอนะครับตรงตามเวลาในประเทศไทยคือ 17.30 นาฬิกานะครับ คู่ต่อไปคือมอนซ่านะครับ2ทุ่มแล้วครับตรงกับวันอาทิตย์ที่ 22ต้อนรับการมาเยือนของโบโลญญานะครับ แล้วก็ หมาป่านะครับโรม่านะครับต้อนรับการมาเยือนของอูดิเนเซ่นะครับเวลา5ทุ่มเวลา วันที่ 22นะครับขออภัย คู่ต่อไปนะครับขึ้นต่อวันจันทร์แล้วครับวันที่ 23 นะครับตี 1:45 อินเตอร์มิลานต้อนรับการมาเยือนของ AC มิลานนะตอนนี้น่าจะเป็นดาร์บี้เมืองมิลานนะครับดาร์บี้แมตช์เมืองมิลานเนาะ คู่ต่อไปนะครับอาตาลันต้านะครับต้อนรับการมาเยือนของโคโมนะครับขึ้นต่อวันอังคารนะครับตี 1:45 นะครับผม นี่ก็ รับชมกันได้นะครับ ก็มีทั้งหมด ไล่ตั้งแต่วันศุกร์ถึงวันอังคารนะขึ้นต่อวันอังคารก็วันจันทร์นะครับขึ้นต่อวัน แอดมินไม่แน่ใจว่า ทำไมเราต้องเป็นวันอังคารอะไรประมาณนี้แต่ก็เป็นเวลาของเกาโชซีเรียอาอยู่แล้วนะฮะ ติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ